มาครับ ดึกๆเรามาแลกเปลี่ยนกันดีกว่า ขายไม่ออกนักใช่ไหม แลกเปลี่ยน ครั้งที่แล้ว ได้คิลเลอร์นาวัตบวก8มา ไปตั้งขายขายไม่ออกนักใช่ไหม แลกเป็นแม่งเลย ไหนไหน นักเตะ5 3คนเหรอ อ๋อเฟซครบ ตันเท่าไหร่วะ โอ้เกือบ 1,400 เนี่ย เฟซครบครับผม มาตัวดีๆหน่อย อยากได้ตัวที่อยากใช้ ดีกว่าตัวที่ไม่ใช้แล้วออกมาแล้วขายไม่ออกครับ ยิ่งดึกเสียงไม่ค่อยมีเว้ย เอา จังหวะนี้กดเลยนะครับ ไปครับผม ใครวะ โอ้โห รีเจนก็มาครับ ม่วง4เลย จะได้ใครมั่งเนี่ย เอา ทีมไหนไม่รู้จักวะ <laughs> บวก7ใครละเนี่ย โอ้โห มินเบาเหรอ ใช่ไหมเนี่ย เอา โอ้โห บวก6เดมาครอสเหรอ ไวเหมือนกันนะครับ เชลซี โอ้โห จอห์นเทอร์รี่ โอ้ บวก7สิบอล เอ้ย บอลโลก ดีเจนนี่ใครวะ ไป โอ้โห เหี้ยตีแม่งหรอก3โอ้โห โอ้ย ตัวดีๆหน่อยก็ไม่ได้เนาะ ต้องเอาบวก3นี่แหละครับ อย่างน้อยก็ได้เลขเปลี่ยนต่อแล้ววะ ซีแมนมึงมาทำไมวะ ก็ ขาดทุนเปล่าวะ ขาดทุนไป 10M <laughs> อะไรวะ ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม